ใช้บ้างสิมีโทนผู้ชายไหม
มี
เขามีหลายโทนสี
มีหลายโทนสีเลย
หรือว่าอยากจะได้พรีเซนเตอร์คู่เป็นแป้งเข้มมุกดาก็ได้
เออ อ้อนเขานิดนึง
ใช่
แต่เมื่อกี้มุกดาเขาเกริ่นไว้นะว่าคำถามแบบนี้ให้หนูตอบได้ยังไงเรียกเขามาตอบดีกว่าสรุปแล้วว่าวันนั้นน่ะคู่จิ้นแต่วันนี้คู่จริงหรือยัง
ตอบดีๆนะ
เข้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันจริง
ค่ะ
อย่าเขินจริงเข้ม
ครับ
อย่าเขินจริง
เราเอาใจลงไปเล่นหรือเปล่ามา
เออ
มันจริงมาตั้งนานแล้วครับ
ไม่จบ
เดี๋ยว
ฟังให้จบ
ข้างหน้าเนี่ยต้องเตรียมถังออกซิเจนแล้วนะ
เอาจริงข้างหน้าอยากให้ท่านไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเหมือนกัน
ตอนนี้คือแบบอยู่ยาวมากแล้วนะ
จริงแม่ แม่ต้องแม่หายใจลึกก่อนแม่
แม่คือ
โอเคแม่
ยังไงสิ
ต่อจ้ะมันจริงมานานแล้วจริงยังไงเข้ม
คือความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วมันก็จริงใจต่อกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ก็ดูแลกันไปในฐานะเพื่อนสนิท
ก็เป็น
ใช่ครับ
เนี่ยเอาจริงป้า ชอบทำให้พวกเรามีความหวังอ่ะ
ชอบทำให้สงสัยชอบ
พวกเรามันเป็น feel ว่าอะไร
เล่น ป้าข้างบ้านอยู่แล้วไงเราอะ
feel เป็น feel หวังเวอร์อยู่แล้วเข้าใจป่ะเป็น feel ว่าก็คู่จริงอยู่แล้วเราไม่เคยคิดว่าเป็นคู่จิ้นอยู่แล้ว อะไรนะอะไรนะคุณแม่ คุณแม่บอกว่า
เพื่อน
ไม่ต้องตอบแล้วค่ะเพราะว่าภาพมันเล่าเรื่อง คุณแม่บอก เลิศเนาะ
เขินนะ
สวยไหมอ่ะถามง่ายเขาสวยไหมเขาสวยไหม
สวยครับสวย
สวยมากไหม
ที่สุด สวยครับสวยมากสวยมาก
แต่เอาจริงไหม
ถูก
ให้เราแกล้งเขาแบบนี้ทั้งวันอ่ะเราก็ทำได้
ก็ได้ ชอบมาก
เราชอบดู reaction ของเขามากๆเลยนะมันมีความเขินมันมีความน่ารักอะไรกันมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยความเขินของเขาทั้งสองคน
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้จ้า
เราไม่ได้มาพูดคุยกันอย่างเดียวเพราะวันนี้เนี่ยเขาจะมาพูดเป็นทำนองเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย
ซึ่งชื่อเพลงก็คือทำมาอู้ตายแล้วเธอคือหัวใจของฉัน
ใครเลือกเพลงเข้มใครเลือกเพลง
มุกเลือกครับมุกเลือกมุกเลือก
หมู
เลิกมุกส่งไปให้บอกเพลงนี้เพราะดีร้องกันไหม
ไม่ได้หมายความอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้หมายความเพลงเพราะ
ก็แค่เพลง
มันมีไหมมันมีในใจสักนิดหนึ่งไหม
มันจะไม่มีอะไรความหมายแฝงเลยหรอเป็นไปได้ยังไงมุกดา
ความหมายในเพลงคือความรู้สึกดีๆทั้งหมดแล้ว
คุณอยากฟังแล้วว่าดาว
นี่โฮความเขินไว้ตรงนี้เพราะว่าพอไปถึง จุดกลางเพลงปุ๊บมันจะได้ปึ้ม
เออได้ครับ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเข้มมุกดาด้วยค่ะ
Yeah!